โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกๆท่านเนาะ วันนี้มาพ้อกับสะไภ้อุบลอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มาพบพ้อกันยามเช้าๆเนาะพี่น้อง นั่นๆๆๆ <coughs> ควันหวนๆบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องยากันยุงเนาะ มื้อนี้มาเลาะเห็ดพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวมาใน อ่าใต้สวนหม่องอยู่นี่เนาะพี่น้อง อ่าแต่ว่า มาพ้อแต่เห็ดปวกเฒ่าพี่น้องเห็ดปวกบานเนาะ เพราะว่า <coughs> ช่วงที่ว่า อ่าที่ว่ามันจุ่มๆกับแม่น้องเมย์บ่จักเนาะบ่จักหม่องใดที่ว่ามันออกมันเคยเอ่อกลับมาหาสุ่มๆเนาะพี่น้องสุ่มมาเสียงมา มามั่วๆเนาะ มากับข้าวแห้ง มื้อนี้น้องเมย์ยังบ่ทันตื่นก็เลยมาแต่เช้าแน่ แห้ง มาเก็บเห็ดปวกพี่น้อง แห้งมานอนเป็นหมู่เฝ้าอยู่เนาะเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งไว้ เห็ดปวกเฒ่า <laughs> สำใดเนาะ เฒ่าอยู่บ่พี่น้องซ้ำนี่ ก็จนบานเบิดเนาะพี่น้อง แต่ยังที่ อยู่ในป่าก็ยังมีเนาะ แต่ว่า หม่องใส่เฮาอาจสิบ่พอ เพราะว่ามันยังมีหลายอยู่เนาะ อยู่วางนี่ก็มี บานยังมาพ้อพี่น้องเอ้ยเฒ่าจังเห็น เพราะว่าตอนมันจูม <laughs> บ่จักหม่องมันออกบ่จักหม่องหาเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งผีก็หลายพี่น้องเลย มีแต่ซุ่มบาน มาก็มาแบบมันนั่นเลย พุ่นน่ะต้องได้เปิด เปิดหาพี่น้องเห็นแต่เพิ่น เก็บแต่เห็ดจุ่มๆเนาะแม่น้องเมย์พ้อแต่เห็ดเฒ่าโอ้ เฒ่าก็แซ่บคือกันละเนาะพี่น้อง <laughs> แห้งเฒ่าแห้งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> วาสนาสิได้พ้อแนวเฒ่าๆนี่ล่ะพี่น้อง บานจนเบิดเลย จนงอมเขาแม่นว่ามื้อวานนี่พอดี แต่ว่า มัน บ่ได้มาเนาะพี่น้องคั้นหมกม่วงเบิดมื้อเมื่อวานนี้เนาะ บ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮ็ดจังไดละบาดนี้เก็บตัวเนาะพี่น้อง เก็บคนเดียวนี่ละ โดยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เต็มขู่แล้ว รอแต่ว่าเพิ่นสิเอาขู่มาให้เนาะโทรไปบอกน้องเมย์เนาะให้น้องเมย์เอาขู่ มาให้เนาะ มาใส่ เห็ดบานเนาะพี่น้องแต่ก็ยัง ยังหลายอยู่เนาะ เพราะว่าถ้าเฮา เก็บใส่กันหลายมันสิทับกันพี่น้อง มันสิหมุน เห็ดแห้งก็บ่ได้ แตกพี่น้อง <laughs> โอ้ยเห็ดเถาเนาะพี่น้องเห็ดบาน หลายอยู่ <coughs> ยาวไปหอดปูนพี่น้องเลย เดี๋ยวรอผูกก่อนจังหน่อยพี่น้อง เพิ่นกำลังมาเนาะ ยินแต่เสียงรถก็ใกล้ทางพี่น้อง ใกล้ๆทางคนเที่ยวเนาะ พอน้องเมย์เนาะพี่น้อง เอาถังมาให้แล้วไปแล้ว เพิ่นหิวขู่เฮ็ดปวกมือให้เนาะ โอ้ยนอนเต็มเต็มเลยพี่น้อง ตัวใหญ่แห้ง เป็นเกลือพี่น้อง อื ดอกใหญ่ค่ะพี่น้องเลย บานแต่ว่าก็ดอกใหญ่เจ้ ถ้าเป็นดอกจุ่มนี่สิส่ำใดเนาะพี่น้อง หมายถึงว่าดอกจุ่มก็ใหญ่นะ ดอกจุ่มก็ใหญ่กันหมดเนาะ แต่มันบานแล้ว บานโรย บ่งคือหลายพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆ โอ้คุณ <laughs> ขายาว หางปากตึก น้องก็ เก็บแล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าขู่นี่เครื่องขู่เนาะพี่น้องขู่ทั้งสีนี่ มา เครื่องถังเนาะ เพราะว่าถังหนึ่งเพิ่นเอาเมื่อแล้วเนาะบาวคนลาวเพิ่นเอาเมื่อแล้ว เดี๋ยวสิลองเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเพื่อได้พอตื่มกันเนาะ ว่าเทื่อแบ่งให้ ยายนำเนาะ เขาแหงไปใส่เด้บาน มีปลากันละบ่ ป่าแถวนี้ก็สิเป็นป่าพริกพี่น้อง ป่าพริกป่าเห็ดละโงกหม่องนี้ แล้วก็สิเป็นเห็ดดินเนาะเห็ดเห็ดแหล่พี่น้อง เป็นเห็ด เห็ดดินเนาะพี่น้อง นี่ว่าเห็ดหนาแหล่เนาะ บางคนเขาจะเอิ้นเห็ดหนาแหล่พี่น้อง กำลังออกเนาะ บ่ว่ากำลังออกเลยจนบานเลยพี่น้อง บางคนก็สิ เพิ่นหาขายเนาะพี่น้อง เขี่ยไปเขี่ยมาพี่น้องเบิ่งว่าอยู่ใต้เห็ดมีหยังพี่น้อง เป็นตะย่านสำใดพี่น้อง อุ้ยตัวบักใหญ่เด้อนี่ เบิ่งคือบ้านข่อยบ่ได้ใหญ่ปานนี้ อันนี้อีพ่ออีแม่มาเลยสายพันธุ์ สายพันธุ์หยังนี่พี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่แฮง เจ้าอย่าตื่นข่อยเด้อข่อยย่านเจ้า อือ อือหือตัวบักใหญ่พี่น้อง ใครอยู่มันม่วนเขาจังสีเนาะ คันบ่ม่วนเขานี่ตาย่านแห้งมันสิไปดาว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 เลยพี่น้องเอ้ยอยู่ใต้เห็ดเลยนี่พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเอ้ยเห็ดบ่ได้ว่าแต่ออกเห็ดแต่เห็ดปวกเนาะมันสิไปเห็นดินเนาะ บางคนมันสิเอิ้นเห็ดสมปี พอเห็ดอันนี้เนาะพี่น้อง มันสิเอิ้นเห็ดรวมเห็ดสมปีเห็ด ดินเห็ดก่อเฮานี่เนาะ แต่ก็สามารถกินได้คือกันเนาะ อย่างนี้ มีทั้งจุ่มและก็บานเนาะ กำลังขึ้นเนาะพี่น้อง เขี่ยอยู่ผู้เดียวได้พี่น้องเดียวนี่ <laughs> กำลังจักหน่อยก็เมื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าสายแล้วเนาะ ยันน้องเมดหิวข้าว กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเลาะไปจักหน่อยกันแม่น้องเมย์ก็กลับแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่า เห็ดแถว เนี่ยป่ามันจะเป็นป่าเพกพี่น้องป่าเพกป่า จะแบ่งป่าอันนี้ศาสตร์นี่นะ มันก็สิเห็ดให้เกิดเห็ดเอนาแหลเห็ดดินเห็ดหมู่นี้เนาะ แต่เอาไปประกอบอาหารก็ได้คือกัน กับเห็ดปวกเนาะพี่น้อง โดยเฮาก็ขึ้นมาจากป่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเลาะไปตามขั้นหิน มันสิเอิ้นป่าขั้นอันนี้สิเป็นขั้นหิน ยาวลงไปพุ่นละพี่น้อง พูนลงไปหอดหวยทางพุ่นเนาะ สิเป็นขั้นหินหินอันนี้แบบนี้เนาะพี่น้อง จากเพิ่นเอิ้นหินหยังดอกแม่น้องเมย์ก็เอิ้นนำบ่เป็นเนาะ แต่ว่าอยู่บ้าน น้ำโมงก็หลายเด้อหินแบบนี้พี่น้องบ่ได้มีแต่อยู่นี่ <laughs> อยู่ป่าบ้านน้ำโมงก็หลายเห็นแล้วก็ขึ้นฮอดบ้านเนาะพี่น้อง โคกเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อยู่พุ่นเนาะ แต่ข้าวยังหน่อยก็สิเป็นขั้นหินแบบนี้เลย เพิ่นสิเอิ้นเป็นบ้าบ้านั่นบ้านี่บ้าหมอลำรวยบ้าปลาคอยบ้านั่นบ้านี่สิเอิ้นบ้า สิเอิ้นบ่คือกันเนาะ มีแต่สิเลาะเมื่อยแล้วพี่น้องบ้านนี้พอ เริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> สงสัยหิวข้าว มาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิได้คู่หนึ่งคู่หนึ่งกับครึ่งเนาะมันก็สิมีเห็ด อันนี้ปนน้ำเนาะ เห็ดดินเพิ่นว่าเนาะเห็ดหนาแหล่ มีวิธีล้างจั่งใดแนะนำเข้ามาในเด้อพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ทั้งหลาย เพราะว่ามีแต่เห็ดเถา มีวิธีล้างในใดที่สิเฮ็ดให้เสียหายน้อยที่สุดเนาะพี่น้อง มีแต่เห็ดอันนี้บาน เห็ดแห้งก็บ่ได้เนาะ ขาคูเบิดพี่น้อง เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบสำนี้กันเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะไภ้อุบลในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องหน้าก็ยังทันได้ล้าง ขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี แมงวันพี่น้องแมงวันหลายฝูงบินต่ำ